กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในช่วงนี้ผมหลังจากที่ตัวเกมมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามา ก็มีเมืองใหม่เพิ่มเข้ามาพร้อมกับ Easter Egg Secret อื่นๆเพิ่มเติม โดยในวันนี้ผมพี่ลิงจะมาแนะนำวิธีการทำ Easter Egg เข้าห้องบังเกอร์ลับในพื้นที่ของเมือง Black Market ก็มาดูดีกว่าผมว่าวิธีการทำเข้าห้องลับนี้เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะสามารถเข้าไปได้ และเข้าไปแล้วจะดียังไงก็มาดูกันเลย โดยสำหรับวิธีการเข้าบังเกอร์ลับที่เมือง Black Market ผมหลักๆเนี่ยมันจะมีทางเข้าอยู่ สอง ด้าน ทางเข้าด้านแรกเนี่ยเป็นทางเข้าตามปกติผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยสามารถทำเข้าได้ แต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงก็คือตอนนี้เนี่ยมันติดบั๊กอยู่ผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้าทางด้านหน้าของตัวบังเกอร์ตามวิธีปกติเนี่ยช่วงนี้ยังทำไม่ได้ผมก็คือทำแล้วมันจะเด้งออกเด้งออกเหมือนตามในรูปนี้นะ แต่ในอนาคตหลังจากที่แก้ patch บั๊กแล้วเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ในการเข้าได้ตามปกติ โดยสำหรับวิธีแรกครับผมการเข้าบังเกอร์ลับตามปกติเนี่ยอันนี้ก็ง่ายมากผมเพียงแค่ให้เราเนี่ยโดดมาที่เมืองโรงพยาบาลผมก็ตำแหน่งตรงนี้เลยนะ โดยเจ้าเมืองนี้ผมแน่นอนว่ามันจะมี Easter egg ตัวหนึ่งที่เป็นห้องลับตุ๊กตาหมีใครที่งงวิธีการทำก็เข้าไปดูคลิปเก่าได้ผมหรือเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือให้เราเนี่ยทำการยิงตุ๊กตาหมีให้ครบทั้งหมดแปดตัวโดยตุ๊กตาหมีเนี่ยจะกระจายอยู่ภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ผมพอยิงครบแปดตัวห้องลับก็จะเปิดออกมาก็ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปในห้องลับครับผมพอห้องลับเปิดปุ๊บเดินเข้าไปปุ๊บเก็บของนิดหน่อยแล้วพอเราเนี่ยกลับไปที่เมือง black market ทางด้านของประตูด้านหน้าสุดของตัวบังเกอร์ลับเนี่ยก็จะเปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าได้อันนี้เนี่ยก็คือวิธีตามปกติทั่วไปแต่ตอนนี้มันยังมีบั๊กอยู่นะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ผมถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าห้องลับเนี่ยต้องใช้วิธีที่สองนั่นก็คือเข้าทางประตูหน้าต่าง เนื่องด้วยตัวห้องลับของผมมันจะมีทางเข้าหลักๆอยู่สองทางก็คือทางด้านหน้าของตัวบังเกอร์ที่อยู่บริเวณซื้อกล่องอาวุธปืนและอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นประตูที่อยู่ด้านหลังของผมก็จะอยู่แถวๆบริเวณห้องลับนั่นแหละก็เดินหาดูนิดนึงก็จะเจอตรงนี้ผมแต่ต้องโดดลงไปนิดนึงนะในตอนแรกก่อนที่เราเนี่ยจะทำภารกิจหรือว่าวิธีเข้าเนี่ยประตูนี้เนี่ยมันจะยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำประตูให้เปิดก่อนโดยวิธีการทำก็ทำได้ตามนี้เลย มาเริ่มกันกับขั้นตอนแรกเลยผมตอนโดดตัวเนี่ยให้เราเนี่ยโดดมาที่เมือง black market เป็นเมืองแรกเลย และบริเวณที่เราโดดเนี่ยก็ให้โดดลงมาปุ๊บแล้วก็ไปเช็คบริเวณที่เป็นประตูก่อนผมที่เป็นหน้าต่างซึ่งในตอนแรกที่เราเนี่ยโดดลงมาผมแน่นอนว่าตัวของประตูเนี่ยมันจะยังไม่เปิดผมหน้าต่างนี้ก็ยังไม่เปิดก็ยังเข้าไม่ได้ผมก็แนะนำว่าให้ทำการโจมตีไปสัก หนึ่งสอง ทีผมเพื่อเป็นสิริมงคลในการทำ quest เพื่อให้เปิด ต่อมาผมก็ขั้นตอนที่สองโดยในเมืองนี้เนี่ยจะมีโอกาสในการ drop ฮอผมก็ให้เราเนี่ยเอาฮอบินจาก black market ไปเมืองโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าใช้รถได้ไหมรถเนี่ยน่าจะได้เหมือนกันนะผมแต่จากที่พี่ลิงลองเนี่ยใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะติดชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยให้เราเนี่ยทำการจอดฮอบริเวณที่เป็นอาคารด่านฟ้าของเมืองโรงพยาบาลผม และหลังที่จอดเสร็จแล้วผมก็แน่นอนว่าอย่าลืมที่จะหาอุปกรณ์เสริมพวกอาวุธอะไรต่างๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเล่นตามปกติเนี่ยต้องเจอกับผู้เล่นคนอื่นนะผม พอเราจอดเสร็จปุ๊บก็ให้เราลงไปทำ Easter egg ห้องตุ๊กตาหมีเพื่อเปิดห้องลับ แน่นอนว่าภายใน Easter egg ห้องตุ๊กตาหมีเนี่ยมันจะมีพวกของส้มเกราะเลเวลสามมีกล่องยา มีกล่องปืนอะไรพวกนี้พร้อมถ้าเกิดว่าใครที่ทำ Easter egg ตัวนี้เนี่ยเวลาสู้ late game กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการชนะก็จะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการทำที่ค่อนข้างได้ผลประโยชน์มากๆเลย ต่อมาผมให้เราเนี่ยใช้ฮออันเดิม แล้วก็บินกลับไปที่เมืองของ Black Market บริเวณที่เราจะจอดเนี่ยก็จะเป็นบริเวณจุดเดิมที่เป็นลานจอดฮอนะ หลังจากที่เราเนี่ยทำการจอดฮอเรียบร้อยแล้วผมก็ให้เดินบริเวณที่เป็นทางเข้าหน้าต่างเหมือนเดิมสังเกตว่าคราวนี้เนี่ยตรงบริเวณที่เป็นทางเข้าหน้าต่างเนี่ยจะเปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปในบริเวณที่เป็นห้องลับของตัวบังเกอร์ในเมือง Black Market ได้แล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าวิธีที่สองที่สามารถเข้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับถ้าเกิดว่าใช้พวกพาหนะอื่นได้ไหมอย่างเช่นรถ อะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้พี่ลิงบอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เหมือนกันผมก็จะติดอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ใช้ดวงในการทำนิดนึงนะเพราะว่าวิธีนี้นะมันเป็นวิธีในการลักไก่เปิดประตูที่เป็นหน้าต่าง จุดเด่นห้องลับจะมีอะไรบ้างครับผมแน่นอนว่าพื้นที่บริเวณตรงกลางเนี่ยที่เป็นเหมือนกับตัวกระดานเนี่ยอันนี้จะแสดงตำแหน่งของเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดที่อยู่ในแผนที่ อันนี้พอดีพี่ลิงเนี่ยใช้วิธีที่สองครับผมที่เป็นวิธีในการลักไก่เข้าทางหน้าต่างมันก็เลยไม่เห็นตำแหน่งบนแผนที่นะถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยต้องใช้วิธีที่หนึ่งที่เข้าตามปกติแต่ว่าตอนนี้มันมีบั๊กอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำใจนิดนึงผมรอให้เขาแก้บั๊กเสร็จก่อนก็สามารถใช้วิธีที่หนึ่งในการเปิดได้ตามปกติทั่วไปเลยนะสำหรับเจ้าห้องนี้ ในส่วนของจุดเด่นอื่นๆนะผมก็แน่นอนว่าภายในห้องบังเกอร์เนี่ยก็จะมีกล่องปืนกล่องยาต่างๆรวมถึงตู้เลือกกระสุนให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มในส่วนตัวกระสุนในการใช้งานได้ครับผมเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เรายึดปุ๊บโอ้โหมีกระสุนเนี่ยแทบจะไม่จำกัดผมก็สามารถปั๊มได้เรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะพอใจแต่อันนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าประตูเนี่ยที่เป็นทางเข้าด้านหน้าเนี่ยก็จะปิดอยู่ผมเพราะว่าเราใช้วิธีในการลักไก่เข้ามานั่นเองเนาะปะและคราวนี้ผมเราจะลองทำในการเล่นจริงกันบ้างดีกว่าผมก็ให้เห็นไปเลยว่าถ้าเกิดว่าทำจริงๆเนี่ยมันจะติดหรือเปล่ากับวิธีที่พี่ลิงเนี่ยได้ลองทำดูนะ คราวแรกเลยผมก็แน่นอนว่าให้เราเนี่ยโดดมาที่เมือง black market ก่อนก็ให้เราโดดไปเช็คในบริเวณที่เป็นประตูหน้าต่างก่อนเลยนะ เจ้าประตูหน้าต่างเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เป็นตัวลงรถครับผมก็ค่อยๆโดดลงมาเรื่อยๆแบบสบายๆเลยนะก็อาจจะมีเร่ง speed เป็นบางช่วงนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปหน่อยนะ อ่ะพอโดดลงมาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าคราวนี้ก็อยู่ตรงประตูหน้าต่างนะโดดลงมาตอนแรกเนี่ยประตูมันจะยังไม่เปิดนะผม ก็ตีสัก สองสาม ทีชงเชงชงเชงชงเชงหน่อยทำบั๊ก <laughs> เผื่อมันจะติด ติดปุ๊บโอเคเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยแล้วก็เตรียมโดดหนีเลยครับผม ปึ๊บ ถ้าเกิดว่าโชคดีเนี่ยเราก็จะเจอฮอผมแต่ว่าตานี้เราโชคไม่ดีเราไม่เจอฮอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปที่เมืองโรงพยาบาลด้วยการเดินหรือไม่ก็หา พาหนะก็ได้ผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีพาหนะรถให้เราสามารถเรียกใช้ได้ก็จะเป็นการทดสอบด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช้ฮอเราจะทำในส่วนของตัวทางเข้าเนี่ยติดหรือเปล่านะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยขอปืนนิดนึง ถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลแล้วไม่มีปืนเลยเนี่ยบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนนะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็น่าจะพร้อมระดับหนึ่งครับผมคนอื่นมาปล่อยได้เพราะว่าเรายังไม่สู้อยู่แล้วผมเราจะรีบทำภารกิจก่อนนะ ปึ๊ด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 รอดไหมอื้อหือพ้นพอดีครับผม วิ่งมายาวๆผมก็ไปตามถนนเรื่อยๆโหสบายๆผมเมืองโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆผมใช้เวลาในการวิ่งประมาณสักยี่สิบวิก็ถึงแล้วนะถ้าเกิดว่ามีพาหนะถ้าเดินก็สักนาทีสองนาทีเนาะ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะวัดใจอยู่ที่ตรงโรงพยาบาลเนี่ยคนจะแห่กันอยู่เพียบเลยผมเราก็ต้องพยายามชนะให้ได้นะ โอเคพึ่งข้างหน้าเลี้ยวซ้ายอ่า ถึงเรียบร้อยผมคราวนี้ก็เหมือนเดิมว่าเราเนี่ยต้องทำในส่วนตัว Easter egg คราวนี้จะจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะเจอผู้เล่นคนอื่นด้วยหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าตานี้น่าจะยังไม่เจอคนอื่นนะผมน่าจะยังพอได้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากผมยิงตุ๊กตาหมีให้ครบ มีมีคนคนนึง แอบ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 ก่อนผมว่าเขาอยู่ข้างบนหัวเรานะเขาน่าจะทำ Easter egg เหมือนกันนะ หาก่อนตุ๊กตาหมีครบหกตัวยังไม่เจอตัวแรกเลยอืมคนอยู่ข้างหน้าเรา จ้าเอ๋จ้าเอ๋เรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งสวยงามโอ้โหของขอบคุณครับ ที่ไปฟาร์มของแล้วก็เอามาให้ผม <laughs> เฮ้ยโอ้ตุ๊กตาหมีตรงนี้หายไปแล้วอะแปลว่าต้องมีคนยิงเราแน่นอนนะผมในความรู้สึกนะ ถ้าเกิดว่ามีคนทำ Easter egg อยู่เนี่ยก็ให้เขาทำเปิดก็ได้เหมือนกันผมอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะ จ้าเอ๋ไม่เจอ อุ้ยเจอแล้วครับผมหนึ่งตัว เวลามีคนมาลงเยอะๆเนี่ยเราจะจับจำนวนไม่ถูกนะเพราะปกติมันต้องใช้แปดตัวใช่ไหมพอคนลงเกินเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะยิงทิ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยิงไม่ถึงแปดก็ได้ก็ต้องเดินหาให้ดีๆผม เดี๋ยวในส่วนนี้ผมพี่ลิงเนี่ยจะเร่งเวลานิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะค่อนข้างยาวนะโดยในตอนนี้ผมในส่วนของตัวตุ๊กตาหมีเนี่ยจะไม่มีจุดเกิดที่ตายตัวผมแล้วก็จะมีสุ่มเกิดในปริมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม ตัวในแผนที่นี้แต่จริงๆที่เราต้องยิงเนี่ยก็ยิงเพียงแค่แปดตัวก็พอแล้วผมในการทำ quest เพื่อเปิดประตู ก็เดินหาบริเวณทั่วๆโรงพยาบาลเนี่ยก็เจอครบเองนะ และต่อมาผมพอเราเนี่ยเปิดห้องเสร็จก็เหมือนเดิมว่าเข้าไปเก็บของสักนิดนึงครับผมให้มันขึ้นสแปมมันจะได้รู้ว่าเราเข้าห้องมาแล้วนะ เพราะว่าบางทีเราเปิดห้องลับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เดินเก็บของนิดนึงเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราไม่ได้เปิดห้องนั่นเองนะก็เปิดกล่องเปิดกล่องอะไรให้เรียบร้อยสักนิดนึงครับผม และหลังจากที่เราเนี่ยเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะมาลองใช้รถคันเดิมเนี่ยแล้วก็กลับไปที่เมือง black market ดูผมว่าการที่เราเนี่ยไม่ใช้ฮอมันจะติดหรือเปล่าถ้าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ฮอเนี่ยมันติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะแต่คราวนี้เราลองเปลี่ยนเป็นรถดูบ้างผมสำหรับคนในกรณีที่โดดลงมาปุ๊บ แล้วไม่เจอฮอเลยจะใช้รถได้หรือเปล่า อ่ะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมเลยผมบริเวณที่เป็นโรงรถแล้วก็จอดทิ้งไว้แล้วคราวนี้เราไปดูดีกว่าว่าประตูจะติดอ่า มีคนจะพยายามทำห้องปึ๊บไม่ต้องทำแอบยิงหลังตาย <laughs> กลับมาบริเวณเดิมผมที่เป็นหน้าต่างอ่ะอันนี้สังเกตเลยว่าหน้าต่างเปิดเรียบร้อยแล้วผมให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปได้เพราะฉะนั้นวิธีนี้ confirm แน่นอนว่าไม่ต้องใช้ฮอใช้ในส่วนตัวรถพาหนะอื่นๆก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้เนี่ยสังเกตว่าเขาพยายามที่จะเปิดบริเวณที่เป็นด้านหน้านะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะเปิดไม่ได้เนี่ยมันก็แน่นอนนะผมว่ามันเป็นวิธีที่ตอนนี้มันยังติดบั๊กอยู่มันยังเข้าไม่ได้นะถ้าเกิดว่าจะเปิดเข้าด้วยหน้าต่างเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีที่พี่ลิงแนะนำในตอนนี้ไปนั่นเองนะแต่สังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาพยายามที่จะเข้าซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งที่สามารถเข้าห้องลับได้เหมือนกันนะผมก็มีสามทางแต่มีทางนี้ทางหนึ่งเป็นทางที่หนึ่ง ทางที่สองก็คือทางตรงนี้ที่เป็นหน้าต่าง ทางที่สามอันนี้จะเป็นทางเข้าด้านหน้าสุดเลยผมก็จะอยู่บริเวณที่มีกล่อง ที่เราสามารถเลือกอาวุธได้ผมทางเข้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้แต่ว่าทางเข้านี้มันเป็นบั๊กอยู่นะก็อย่างที่พี่ลิงบอกตั้งแต่ตอนแรกครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับวิธีการแนะนำเข้าห้องบังเกอร์ลับโดยการเข้าทางหน้าต่างอันนี้ confirm ว่าเข้าได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากจะลองเข้าห้องนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าสามารถใช้วิธีที่พี่ลิงเนี่ยแนะนำได้เลยนั่นเองนะ ก็แน่นอนว่าพอเราเล่นไปช่วง late game เนี่ยพอเรามีของเยอะๆมีความได้เปรียบเยอะๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการชนะแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
Airdrop has been delivered.